บางเบิดนะครับโอ้เป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่บางเบิดมีความคึกคักเป็นพิเศษนะครับ หลังจากที่ คลื่นลมสงบนะฮะดูบรรยากาศนะครับนี่ครับไม่มีคลื่นแล้วนะฮะก็ มีชาวบ้านไปออกเรือนะครับ วันนี้นี่ครับผลงานที่ได้มาเป็นหมึกกระต้อยนะฮะโอ้ไม่น่าเชื่อครับแหมเสียดายนะฮะยังเป็นหมึกเล็กอยู่นะฮะ โอ้โหนี่ถ้าปล่อยไว้ให้โตนะครับได้ทานกันเยอะนะครับนี่ครับหมึกกระตอยครับตากแห้งครับแดดเดียวครับ โอ้นี่ไม่เห็นปลาอะไรเอ่ยเขาเขาตากแดดนะ ไม่แน่ใจว่าปลาอะไรครับปลาทะเลครับ เดี๋ยวจะไล่ถ่ายไปเรื่อยๆนะครับสำหรับคนที่ชอบดูพวก ตากหมึกตากปลาพวกนี้นะฮะก็บางทีมีเพื่อนๆหลายคนเขาชอบอยู่นะฮะก็ ถ่ายให้ชมกันแล้วกันนะครับ ช่วงนี้แดดดีครับแดดกำลังดีกำลังดีนะฮะก็ เขาก็ เอาหมึกที่ได้นี่ครับมาตากนะฮะ เมื่อคืนนี้เองครับเพิ่งออกไปกันนะฮะ อ่ะเดี๋ยวจะให้ดูอันนี้คือหมึกสดหมึกกระตอยนะครับ ที่เพิ่งจะตากวันนี้ครับอันนี้ จะเป็นหมึกอีกประเภทหนึ่งที่ว่าตากแล้วนะครับตั้งแต่เมื่อวานนะครับแล้ววันนี้ก็มาผึ่งอีกแดดหนึ่งนะนี่เป็นแบบนี้ครับหมึกกระตอยครับ นี่เลยนะครับ ที่นี่ ชุมชนบางเบิดนะฮะก็ คึกคักนะฮะวันนี้เป็นพิเศษนะครับ นี่เลย ครับนี่ครับโอ้เยอะแยะหมดเลยครับ นี่ถ้าขายนี่ได้หลายตังค์นะเนี่ยครับเขาก็ตากขายนะที่นี่มี คล้ายๆกับไม่ใช่เป็นโอท็อปนะยังไม่เป็นทางการเท่าไหร่ครับก็จะมีแบบสินค้าพื้นบ้านนะฮะ คล้ายๆกับหมึกกระตอยตากแห้งนะครับที่นี่ขึ้นชื่อนะครับสำหรับบางเบิดเท่านี้ครับนะครับสีสันสวยนะฮะ อันนี้น่าจะบรรจุภัณฑ์เลยนะครับพรุ่งนี้ก็เอาใส่ ชั่งกิโลแล้วก็ใส่ห่อได้เลยครับแบบนี้นะฮะ นี่ครับ เอ่อ จะมีประเภทปลาด้วยนะฮะ ปลาเดี๋ยวพาไปดูครับปลาจริงจังนะฮะ ปลาจริงจังนะครับเออแล้วก็มีปลาสายไหมนะฮะแบบนี้คือเรียกสายไหมนะครับ สายไหมเป็นปลาขนาดเล็กนะฮะที่ อ่าทั้งก้างทั้ง อะไรครับตัวเขาใสหมดเลยนะฮะแต่เวลาต้มออกมาจะเป็นสีขุ่นๆแบบนี้นะฮะ แต่ตัวจริงเขาจะใสปิ้งมองเห็นไส้เห็นพุงเลยนะฮะพวกนี้นะครับ ปลาสายไหมจะมีราคาแพงนะครับในบรรดาปลา ต้มทั้งหมดนะฮะนะครับ โอ้นี่จิ๋วมากครับเล็กมากครับนิดเดียวครับดูครับคุณผู้ชมครับ เนี่ยเป็นหมึกจิ๋วนะฮะตัวนี้เดียวครับ เล็กกว่านี้ก้อยอีกนะฮะโอ้โห เดี๋ยวสามารถทำหมึกแดดเดียวได้นะฮะ อันนี้ ผมว่าถาดนี้นะทั้งแผงนี้นะฮะไม่ถึงกิโลนะครับแน่นอนนะครับเพราะว่ามันเล็กเกินนะฮะ โลนึงน่าอยู่สัก หกสิบบาทนะฮะถ้าเล็กขนาดนี้นะฮะ เนี่ยไซส์จิ๋วครับไซส์นี้ฮะ เอามาดูอีกไซส์หนึ่งนะครับ นี่ครับไซส์จิ๋วครับ อันนี้เป็นแพของ คุณบุ๋มนะฮะคุณเมธนะครับคุณเมธคุณบุ๋มนะครับ โอ้นี่ครับขนาดจิ๋วฮะ จิ๋วแต่แจ๋วครับ อืม คนเลี้ยงนี่เขาเก่งนะฮะดูครับ ดูด้านล่างบ้างนะฮะให้ดูด้านล่างนะครับ นี่ครับอาหารนี่คือด้านล่างนะฮะ อ่ะเดินมาทางนี้เลยครับ มาดูต่อครับ ปลาจริงจังนะฮะโอ้เยอะมาก พอตอนเย็นเขาก็เก็บนะครับเพราะว่าเดี๋ยวน้ำจะขึ้นนะครับก็ช่วงนี้แดดออกนะครับเข้ามาตากนะครับ นี่ครับ เป็นแถวไปนู่นเลยครับ ตรงนี้จะไม่มีฝุ่นนะเพราะว่ามันจะเป็นทรายที่เปียกๆนะก็ไม่ทำให้ปลานั้นโดนฝุ่นนะครับ มาเป็นแถวยาวเลยครับ ร้อนเหมือนกันฮะ ก็หลังจากกลับมาจากเมืองกาญนะฮะวันนี้วันที่สิบเจ็ดนะฮะหลังวันหวยออกครับ ก็ ชาวบ้านก็ออกเรือกันนะฮะแบบนี้ครับ เรือเล็กนะฮะเรือประมงชายฝั่งขนาดเล็ก เป็นเรือหมึกซะส่วนใหญ่นะครับเมื่อคืนก็เห็นออกไป ค่อนข้างเยอะหลายลำนะฮะก็ได้มาแบบนี้นะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆที่ติดตามชมนะครับขอบคุณมากครับ SunitJo Travel Channel ครับ หมึกกระตอยบางเบิดแล้วก็ปลาสายไหมตากแห้งครับสวัสดีครับ